เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็มีข่าวที่ออกมาว่า มีผู้หญิงนะคะถูกคลินิกเสริมความงามเนาะ เเขาเรียกว่าอะไรล่ะทำ เหมือน ให้ซื้อคอร์สนะคะ แล้วก็เหมือนพอไปอยู่ในสถานที่นะตรงนั้นก็ถูกชักชวนเนาะจนกระทั่งเสียเงินเป็นหลักแสนใช่ไหมคะที่จ่ายไป ถามว่าเราเคยเจอการชักชวนทำนองนี้ไหมก็เคยเจอนะคะเพราะเราไปเคยไปเดินห้างเนาะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าทุกที่อ่ะมันมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะคะทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับ ความความที่เราเนี่ยจะต้องมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจนะคะคือถ้าเราเข้าไปอยู่ในณจุดนั้นนะคะแน่นอนว่าเราจะต้องถูกหว่านล้อมหลายๆอย่างเนาะเพื่อที่เขาจะสามารถขายคอร์สได้นะคะไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องเอ่อในการทำเกี่ยวกับความงามนะคะมันรวมถึง เรื่องของการเปิดโต๊ะบริจาคเนาะอะไรหลายๆอย่างค่ะการขายของเนาะทุกอย่าง ถ้าเป็นไปได้เราก็จะเดินเลี่ยงแล้วก็คิดคิดว่าหลายคนก็น่าจะเดินเลี่ยงนะคะอืมก็ถ้าเขาชักชวนแล้วมันหนีไม่ได้จริงๆเราจะ ตรงไปตรงมาเลยค่ะก็บอกเขาไปตรงๆว่าอ๋อไม่สนใจค่ะแต่ถ้าไม่สนใจแล้วบางทีเขาก็จะมีแบบเอ้ย ถือของสีประมาณนี้นะคะพอดีเลยค่ะเดี๋ยวคุณเป็นผู้โชคดีนะคะได้ แล้วก็นั่งกรอกนู่นกรอกนี่อะไรเข้าไปแต่ก็ไม่ใช่ข้อมูลที่มันสำคัญนะเพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะอันตรายใช่ไหมคะเวลาเราให้ข้อมูลสำคัญอะไรไปนะพวกเลข ไอ ดี หรืออะไรพวกนี้ค่ะถ้าไม่ใช่หน่วยงานของรัฐจริงๆก็ไม่ควรเสี่ยง ก็ เเขาก็ชวนนะคะว่ามีปัญหาอะไรกับใบหน้าไหมต้องการทำอะไรไหมนะคะ แล้วก็เขียนไปว่ามีแต่ก็ไม่ได้ทำเขาบอกว่าถ้าทำตอนนี้ก็จะลดราคาให้นะวันนี้เท่านี้เลยนะคะ เราก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีว่า <laughs> ก็ตรงไปตรงมาทุกคนว่า ยังไม่พร้อมค่ะเนื่องจากว่า เอ่อจะต้องใช้เงินนะคะไปกับการซ่อมโน้ตบุ๊กนะคะซึ่งเราก็ทำอย่างนั้นจริงๆก็ไม่ได้โกหกนะคะพูดกับเขาตรงๆเนาะในเรื่องของการทำพวกขายประกันหรืออะไรก็ดีแล้วก็บอกว่าพอดีว่ามีรายจ่าย ที่ที่ยังค่อนข้างเยอะกว่ารายได้ก็เลยยังอยากจะ ตั้งตัวเก็บตังค์ส่วนนี้ไว้ก่อนแล้วก็พูดกับเขาไปค่ะว่าเออเรายังไม่ไม่ได้พร้อมขนาดนั้นค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการของเรานะคะคือเข้มแข็งมีจุดยืนค่ะก็จะไม่มีใครสามารถหว่านล้อมเราได้นะคะ ถ้าเราลองหลวมตัวไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะเพราะว่าคิดว่าหลายๆที่เขาก็มีจิตวิทยานะคะในการ ชักจูงเราเนาะให้ให้ ทำในสิ่งที่เขาต้องการได้อันนี้ก็เป็นเทคนิคของเรานะมีสติเข้มแข็งเนาะอ่าแล้วก็พูดไปตามความจริงว่าไม่ต้องไปอายค่ะไม่มีก็คือบอกไม่มีแค่นั้นจริง